สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายพบกันเช่นเก่าเช่นเคยนะกับช่องสาวลาวมักม่วน มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินก้อยชิ้นงัวนะพี่น้องเนาะก้อยข้าวเหนียวเฮาเห็นบ่ จำให้กันเลยเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน คำเขาใหญ่พี่น้องตุ้ยมันโลด หิวข้าว กินข้าวเที่ยงกันนะบ่ทางนั้น น่ะตุ้ยเด้อ มันคือกัดน้ำ ผักมาก่อน ม่วนเขา โอ้ยเริ่มเผ็ดแต่พี่น้องเลย เริ่มเผ็ดแต่เด้อเนี่ย พี่น้อง ก้อยชิ้นงัวตุยคำใหญ่ๆเลย มะเขือ โอ้ย กินบักพริกเบิดสองหน่วยพี่น้องเผ็ดขนาดว่า ยิ้มละไผเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฉะนั้นมื้อนี้คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เนาะแต่ก็มาถาเบิ่งว่าคลิปหน้าสิเฮ็ดหยังเนาะ ติดตามตอนต่อไปเด้อมื้อนี้บ๊ายบาย